เรามาอีกครั้งนะครับในบรรยากาศของรถ4ล้อนะครับแต่เป็นเวฟนะครับเป็น body เวฟนะครับเครื่องเวฟนะฮะซึ่งคันนี้เป็นรถต้นแบบนะครับและคันนี้คือรถลูกค้านะครับเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลย โอ้
ไฮดรอลิกจะเป็น3ท่อน แต่ว่าเราจะไม่เอาขึ้นสุดกันไฮดรอลิกพังเราจะมีวิธีตัดก่อน
อ๋อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOT-JI RACING นะครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook ด้วยนะครับ GOT-JI RACING เหมือนกันนะครับนะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามาอยู่ในที่นี่เลยดัดแปลงรถอีกแล้วนะครับคือจัดสภาพรถนะครับ งานดัดแปลงงานสร้างต้องที่นี่เลยนะครับผม ช่างขวัญบ้านก้านเหลืองนะฮะเรามาอีกครั้งนะครับในบรรยากาศของรถ4ล้อนะครับแต่เป็นเวฟนะครับเป็น body เวฟนะครับเครื่องเวฟนะฮะ งานนี้นะครับจะเป็นยังไง จะสวยแค่ไหนนะครับหรือจะแตกต่าง จากคันนู้นนะครับคันนู้นเป็น โนวาเทน่านะครับมาดูคันนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมเป็นเวฟ 110i นะครับหัวฉีดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหคันนี้บอกเลยว่า สวยมากนี่ ซึ่งคันนี้เป็นรถต้นแบบนะครับและคันนี้คือรถลูกค้านะครับเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยคือ เราต้องไป สัมภาษณ์ช่างแล้วแหละนะฮะว่าคันนี้เป็นมายังไงส่งที่ไหนลูกค้ามาจากไหนเขาติดต่อมายังไงเอาไปส่งยังไงต้องรอติดตาม สวัสดีครับช่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตติดไมค์ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ขวัญ
ครับผม
คนเดิมนะครับ <laughs> พี่ขวัญครับเข้าเรื่องเลย คันนี้มายังไงพี่
คันนี้เป็นรถลูกค้าจากจันทบุรีครับ
จันทบุรีโอ้ไกลเลยนะ
ครับ เห็นใน Facebook ขับรถมาส่งเลยขับรถเอาเวฟมาส่งเลย
จากจันทร์นี่นะ โอ้โห อ๋อเขาน่าจะถือโอกาสมาเที่ยวด้วยหรอมั้ง
มาเที่ยวด้วยครับ
โอ้โห เดี๋ยวให้พี่ขวัญพามาดูหน่อย แตกต่างไหมพี่แตกต่างจากเทน่าคันเมื่อกี้ไหมครับ
แตกต่างครับระบบ
เยอะเลย
เยอะเลย
โอ้โห
ช่วงล่างแล้วก็ระบบดัมแตกต่างกัน ครับแล้วก็รูปทรงอาจจะมีเปลี่ยนแปลงนิดนึง
ครับสมบูรณ์กว่าว่างั้นนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ล้อแม็กโอ้โหสวยมาก
ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก ขอบ10 นิ้วข้อหน้าหลัง
ขอบ10 นิ้ว
ครับ
ใหญ่มากใหญ่กว่าตัวนั้นนะพี่หรือเท่ากัน
เท่ากันครับแต่ว่าตัวนั้นดอกมันหมดก็เลยเหลือน้อยไป
อ๋อ ตัวนั้นจะเป็นกระทะนะพี่เนาะน่ะ
ตัวนั้นเป็นกระทะ
ตัวนั้นจะเป็นกระทะนะครับของเทน่าตัวนี้เป็นล้อแม็ก ตัวนี้มามือหนึ่งเลยใช่ไหมพี่
มือหนึ่งเลยครับ
มือหนึ่งเลยนะครับ ดอกยางเต็ม ระบบ ผีเสื้อเขาเรียกปีกผีเสื้อนะพี่เนาะ
ปีกนกครับปีกนก
ปีกนกปีกนกปีกนก
ปีกนกอิสระครับ
ปีกนกอิสระ โอ้สีแดง
ใช้ด้วยกันกับ ATV
อ๋อตัวเดียวกันเลย
ตัว ATV 150 cc
แต่ ตัวนี้พี่ทำเองหรือว่า
ตัวนี้สั่งเข้ามาครับทำไม่ทัน
อ๋อทำไม่ทัน
<laughs> ทำไม่ทันไม่มีเวลาด้วย
<laughs> ระบบเบรกคู่
ครับดิสเบรกคู่
ดิสเบรกคู่นะฮะ
หน้าคู่หลังคู่
มีกันชนด้วยนะครับ แต่ก้าก็ยังคงเดิมนะครับ บ้าสวยมากนะครับ โอ้โหตัวนี้คือพี่ขวัญขึ้นโครงใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำใหม่หมดเลย
อ๋อ ระบบเกียร์นะครับพี่ขวัญ
เกียร์ slow ครับเดินหน้า ถอยหลังแล้วก็มีเกียร์ slow เวลาขึ้นเนินติดหล่มอะไรประมาณนี้ครับ เกียร์รถก็ยังคงเดิม
อ๋อก็เหมือนตัว
เหมือนตัวเทน่า
เทน่านะครับ
ครับ
เกียร์รถคงเดิม
เกียร์รถคงเดิมแต่ดึงออกมาเพื่อว่ามันจะชนกันเฉยๆ
แต่จะมี ใช่ครับมีเกียร์ slow แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง เบาะแล้วพี่เบาะก็ปกติใช่ไหมครับ
เบาะย้ายถังจากข้างหลังมาข้างหน้าครับ
บ้า
เพราะเดิมเบาะมันจะเป็น U-box
ใช่ครับ
ต้องย้ายกลับมา
ก็ปิดอยู่บล็อกไว้เลย
ก็คือปิด U-box เลย
อ๋อสร้าง
แต่ก็ยังใช้โครงเดิมของมันอยู่
อ๋อ
แต่ว่าต้องดัดแปลงเพื่อให้ยึดกับถังน้ำมันนิดนึง
ก็นั่งได้ปกตินะครับ
นั่งได้ปกติ แต่มันจะไม่ค่อยเข้ารูปเท่าไหร่
มา ฝั่งหลังแล้วครับพี่ขวัญ ล้อหลัง
ครับล้อหลังก็เป็นขอบ10 นิ้วเหมือนกันครับ
ขอบ10 นิ้ว
แต่หน้ามันจะกว้างกว่าล้อหน้า
อ๋อ
ครับ
สีคล้ายกันเลยนะแม็กเนาะแม็กก็
ครับ
สีเดียวกัน
มาเป็นชุดของมันเลย
ตัวนี้ ทำสีเสร็จเมื่อไหร่พี่
ทำเสร็จเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวาน
ทำสีเสร็จเมื่อวาน
<laughs> มาดูโอ้โห เนียนมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
งานทานะไม่ได้พ่นนะ
งานทาเหรอพี่
ทาครับ
ทาบนนี่
ทาครับ
โอ้
พ่นเฉพาะช่วงล่างกระบะทาครับ
ก็ยังเป็นเพลานะพี่เนาะ
ครับ
ยังเป็นขับเคลื่อนด้วยเพลาแล้วก็แหนบ
ตัวนี้ใช้แหนบครับช่วงล่างแหนบ่
กี ตัวพี่
5 แผ่นครับ
5 แผ่น
ครับ
แล้วก็มีตัวเขาเรียกอะไรนะพี่ตัวนี้กันอะไรนะ
กันโคลนครับบางโคลน
กันโคลนนะครับมิซูนะฮะ โอ้โห สวย ตัวนี้เคยเอาไป ลองหรือยังพี่
ก็ไปนั่นน่ะหินน่ะ
อ๋อเห็นตัวนู้นเลย
<laughs>
โอ้
ลองแต่ตอนนี้ยังไม่ทำสี
อ๋อคิวหนึ่งหรือครึ่งคิวสบายเลยไหมพี่
ประมาณนั้นครับประมาณเกือบคิวอะเพราะว่าเอานั้นไปเทห้องน้ำนิดนึง
อ๋อ
เทพื้นห้องน้ำนิดหน่อย
คือถ้าใส่เยอะมันจะล้นเนาะพี่เนาะ
ใส่เยอะมันไม่ล้น
<laughs> สุดยอด
เราจะเอาแค่พิกัดที่มันพอดีอ่ะจะไม่โอเวอร์นะ
อืม ครับ
โอเวอร์ไปมันแบกไม่ไหวหรอก
อ๋อก็ตัวนี้คือไฟหน้าไฟท้ายติดหมด
ใช่ครับ หน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว
อ๋อ หลังจากที่อัพแบบว่า พัฒนาจากการใช้ดัมที่เป็นตัวแม่แรงนะพี่เนาะ ตัวนี้คือจะเป็น ไฮดรอลิก
ครับ
ยกยังไงพี่ขวัญนะให้พี่ขวัญยกให้ดูหน่อยครับ
สวิตช์จะอยู่ตรงแฮนนะครับเพื่อให้ความสะดวก
ครับผม
สวิตช์ดกดำจะอยู่ตรงแฮนนี่ นี่จะมีลูกให้ดู
อ๋อตัวนี้สวิตช์ยกดัมเหรออ๋อ
มีขึ้นมีลง
ผมนึกว่าไอตัวชาร์จแบต
ไม่ใช่ครับ
<laughs> เอาบอก อ๋อ
ตัวนี้จะใช้กดถ้าเราปล่อยมันก็จะหยุด
อ๋อ
คือเราต้องกดแช่ไว้
อ๋ออยากได้ตำแหน่งไหนก็กด คือมันไม่มีล็อก
คล้ายๆกับแต่รถเราอ่ะกดติด
อ๋อ
ปล่อยดับอะไรประมาณเนี้ย
ตัวนี้กดขึ้นเลยไหมพี่
กดขึ้นได้เลยครับ
โอ้
ไฮดรอลิกจะเป็น3ท่อน แต่ว่าเราจะไม่เอาขึ้นสุดกันไฮดรอลิกพังเราจะมี limit ตัดก่อน
อ๋อ อ๋อมันมีตัดด้วย
มี limit ตัดฝั่งนู้นครับ ไม่ให้มันขึ้นสุด เพราะว่า
อ๋อ
เกรงว่ากระบอกไฮดรอลิกเราจะพังเร็ว
ครับ
เราต้องให้มันหยุดก่อน
ถ้าขึ้นสุดนี่มีโอกาสที่จะพังสูงใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันเวลามันดันขึ้นสุดมันจะดังปักประมาณนี้
อ๋อ พวกนี้คือตัวอะไรพี่น้ำมันไหมหรือ
ถังน้ำมันครับถังน้ำมัน
อ๋อ ถังน้ำมันไฮดรอลิก
ใช่ จะปั่นโดยมอเตอร์ปั่นปั๊มอีกทีแล้วก็ส่งไปตามสายขึ้นอัด
อืม โอ้ตัวนี้พี่ก็จัดการเองหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดนี่นะฮะ มันเป็นกลไกนะครับกลไกยกดัมนะครับ มันก็ย่อส่วนมาจากพวกรถดัมเนาะพี่เนาะ ก็เป็นหลักการเดียวกันเนาะ
หลักการเดียวกันครับ
โอ้ โหสวยป่ะพี่ จากจันทบุรี อ่ะเดี๋ยวให้พี่ขวัญลองขี่ให้ดูหน่อยครับว่ามันจะขี่ นิ่มแล้วก็ขี่สบายกว่าเทน่าหรือเปล่า
ได้
ผมคิดว่ามันน่าจะไม่พะวงดับเหมือนเทน่าเนาะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นสตาร์ทมือครับ สตาร์ทนิ้วเลย เดี๋ยวขอยาวลงก่อนนะครับ
ครับผม
ลงแล้วก็กด พอถึงกระบอกใหญ่มันจะลงช้านิดหนึ่งเพื่อความ ปลอดภัยไม่เสียงดังเวลาลง
อ๋อ
ครับนี่ กระบอกใหญ่จะลงช้านิดนึง ตามน้ำหนักกระบะ
ครับ
โอเค โอเคลงสุดแล้ว
เกียร์หนึ่งก็ปกติใช่ไหมพี่
เกียร์หนึ่งปกติครับ แล้วก็ใส่เกียร์ปกติ
อ๋อ
นี่ถอยหลังก่อน โอเคเดี๋ยวเดินหน้าให้ดู
มันจะขี่ง่ายนะครับท่านผู้ชมครับ ขี่ง่ายกว่า2จังหวะนะฮะ เพราะว่า2จังหวะเทน่าคันนั้นนะครับมันจะพะวงเรื่องรถดับนะฮะเพราะว่ามันมีคลัตช์ด้วยนะครับมีคลัตช์มือนะฮะ ขี่เข้าไร่เข้าสวนบอกเลยสุดยอด
เลี้ยวง่ายครับถ้ารถวิ่งถ้ารถเคลื่อนตัวได้จะเลี้ยวง่ายครับ
มันไม่หนักใช่ไหมพี่
มันจะไม่หนัก ก็เหมือนรถยนต์เราเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ถ้าจอดกับที่มันจะหนัก
โอ้ สวยนะครับโดยรวมสวยมากนะครับ โอเคครับโอ้ สวยมาก นี่นะฮะ รถเดิมๆยิ่งขี่สนุกนะครับ มาดูวิธียกดัมนะครับ ดัมไฮดรอลิกตัวนี้ก็บอกเลยว่ามันจะ ยกขึ้นดียกขึ้นเร็วกว่า ตัวเดิมนะฮะ
เอามาจะเปิดฝาท้ายให้
นี่ มีเปิดฝาท้ายได้ด้วย
ฝาท้ายครับ
โอ้โห สุดยอด
ฝาท้ายก็เป็นตัวล็อกเบาะนั่นแหละ
<laughs> สมบูรณ์นะครับถือว่าสมบูรณ์มากนะฮะ ไอ้ยาสวยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดี๋ยว จะเสียงดังได้คุยกันไม่รู้เรื่องโอเคตรงนี้ค้างไว้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ดับเลย ค้างได้ครับ
อ๋อ
แล้วต้องเช็คด้วยว่าสายเรารั่วอะไรไหม
อ๋อ
ถ้ารั่วก็มีมันจะซึมมันก็จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆครับเช็คเรียบร้อยครับ
ตัวนี้คือเช็คเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ๋อคือพร้อมส่งงานเลย
ครับพร้อมส่งครับ
วันไหนพี่วันจันทร์
ก็ลูกค้าบอกว่าวันจันทร์หรือวันอังคารนี่แหละ
อ๋อ
เพราะวันเสาร์อาทิตย์นี่แกไม่ว่าง
อ๋อคือเดี๋ยวจะมารับถึงที่เลย
เดี๋ยวแกจะ confirm วันที่ทีหนึ่ง
ตัวนี้คือส่งงานไปให้ลูกค้าดูทาง
ส่งไลน์ไปให้ดูครับ
อ๋อเขาว่าไงพี่ลูกค้า
ก็ลูกค้า
ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
โอ้โหมีคันสองแน่นอน
<laughs>
<laughs> โอ้ยสุดยอดอ่ะคันนี้ อ่ะเผื่อจะมีคนถามราคาอีกครั้งครับพี่ขวัญราคาหรือว่ารายละเอียดยังไงครับ สำหรับคันที่ประมาณนี้เลย
คันนี้นะครับ ราคาดัดแปลง
ครับ
ค่าอะไหล่ทั้งหมด 65,000 บาทครับ
65,000 บาท
รถมอเตอร์ไซค์เป็นของลูกค้า
ฮะ
หรือว่าจะให้ทางเราหาให้ก็ได้
ครับผมหาได้นะพี่เนาะ
ครับหาได้ครับ
เพราะว่าราคานี้ ไม่แพงเลยนะครับจริงๆ 65,000 ไม่แพงถ้าทุกคนเอาไปทำเองแพง จริงนะฮะเพราะว่าเหล็ก ช่วงนี้ก็ โอ้ เหล็กกล่อง2 นิ้วเนี่ยเส้นหนึ่งก็ โอ้
ตอนนี้ใช้ 2.3 นี่ 425 บาทครับ
นั่นเห็นไหม
เส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่งนะครับดูนะครับ
ตัวคัดซีนะ
รถมันใช้กี่เส้นก็คิดดูนะฮะว่ามีหลายขนาดนะครับก็จะเป็นเหล็กแป๊บแล้วก็ เหล็กเขาเรียกอะไรพี่เหล็กแผ่นเพจหรือว่าเหล็กแผ่นเนี่ย
ครับ
เยอะ ใช้เหล็กเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ ล้อด้วยแล้วก็จะมีชุด เขาเรียกอะไรนะชุดหลังนะ ชุดแหนบ ชุด งู ชุดเพลาน่ะเยอะ หมดเยอะจริงๆนะฮะ ถ้าเอามาให้พี่ขวัญทำก็
5,000 บาท
65,000 บาท โอ้ถ้ารวมรถก็คุยกันอีกทีนึงนะพี่เนาะ
แล้วแต่ราคามอไซค์ครับ
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวจะให้พาไปดูนี่เนี่ยพาไปดูตัวนี้ก่อน
ครับ
โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์นี้ ไกลมากจากไหนนะพี่ขวัญ
ภูเก็ตครับคันนี้ครับ
ภูเก็ต โอ้ทำเสร็จแล้วพี่เอาไปส่งเองเลย
ใช่ครับ
โอ้โห MSX นะครับพี่รุ่นนี้มีคนเคยเอามาทำมาก่อนไหมพี่
ยังเลยครับยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลย
คันนี้คันแรกครับ
คันแรกเลยมูถ้าเขาทำสี่ล้อน่าจะสวยนะพี่เนาะ
ครับสี่ล้อครับคันนี้ก็สี่ล้อเหมือนกัน
เอาสี่ล้อเหมือนกัน
ครับ
โอ้
แต่เราจะขึ้นข้างหลังก่อน
อ๋อ ยาวขนาดนี้เลยพี่
ไม่ครับคือวางไว้ก่อนตัวนี้วางไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อสวยสวยต้องมาดูนะครับว่า เสร็จตอนไหนต้องมาดูนะครับประมาณกี่วันใช้เวลาทำกี่วันพี่ ประมาณ
คันนี้น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เสร็จเลย
อาทิตย์หนึ่งเสร็จเลย
ปาด เร็วได้นี่ เร็ว เร็วมากเร็วมาก โอ้ คันนี้วางงบเท่าไหร่พี่ประมาณ
คันนี้ไม่มีดัมเป็นกระบะเล็ก
ครับ
อยู่ที่ 45,000 ครับ
45,000
ครับแต่ถ้ากระบะเท่าตัวนั้นเป็น 50,000 ครับ
ตัวนี้คือรวมรถไหมครับ
ตัวนี้ไม่รวมรถเหมือนกันครับ
ไม่รวมรถ 45,000
45,000 ครับ
อ๋อ
สี่ล้อเหมือนกัน
สี่ล้อเหมือนกัน
ช่วงล่างเดียวกัน
อ๋อช่วงล่างเดียวกัน
กับรถดัมครับ จะแตกต่างแค่กระบะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที
โอเคครับประมาณ นั่นแหละเดี๋ยวรอพี่ขวัญทำสีเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะฮะสำหรับใครที่ชอบ สายบรรทุกขี่เข้าไร่เข้านาเข้าสวนปาล์มสวนยางนะพี่เนาะ โอ้โหสุดยอดนะครับวันนี้นะครับผม ขอบคุณพี่ขวัญมากๆนะฮะมารบกวนเวลานิดนึงนะพี่เนาะ
ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> อ่ะก็ช่องทางการติดต่อนี่เลยด้านล่างนะครับเรามีทำไว้ให้แล้ว สำเร็จนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับผมถ้าใครยัง ไม่มีช่องทางการติดต่อหรือว่าใครที่ดูไม่ทันนะครับนี่เลยอู่ช่างขวัญนะครับ นี่ ติดต่อได้ที่นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะค้างให้ประมาณนี้นะครับผม เบอร์โทรแล้วก็ Facebook ก็จะมีอยู่นี่แหละในแผ่นตรงนี้เลย แล้วก็นี่เลยรับสร้างรถ3ล้อบรรทุก4ล้อหรือว่างานดัดแปลง DIY ตัวนี้มีส่งถึงที่ด้วยไหมพี่ขวัญส่งถึงที่เลยถ้าไม่ไกลมากหรือไกลมากก็ส่ง
ส่งถึงที่เลย ไกลก็ส่งครับ
ไกลก็ส่ง
อยู่ที่ตกลงราคากัน
แล้ว อ๋อ โอเคนะฮะ ถ้าทุกคนชอบนะครับอยากที่จะเอามาทำนะครับสามารถติดต่อพี่ขวัญเข้ามาได้นะฮะ แล้วก็มาตกลงราคากันได้นะครับถ้ามีรถหรือไม่มีรถก็เข้ามาคุยกันอีกทีนะครับถ้าราคา ต้องมาตกลงกันที่ ในแชทก็แล้วกันนะพี่เนาะ
อ่าครับคุยในแชร์ได้ครับ
ก็มีราคาก็มีขึ้นมีลงนะครับถ้ามาต่อราคากันที่หน้างานก็พี่ขวัญใจดีครับผมเข้ามาเลย <laughs> วันนี้ขอบคุณพี่ขวัญอีกทีครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะฮะสวัสดีครับ